อันนี้เป็นรองเท้า100คู่ 2,900 บาทนะครับ เป็นงานยกกระสอบรวมแบบนะครับ มีทั้งชายหญิงหูคีบสวมนะครับ อย่างคู่นี้ก็ส่งกันอยู่คู่ละ40กว่าบาทนะครับ เรามาขาย29นะครับ อันนี้หนานุ่มนะครับ เป็นงานจับชายยกกระสอบนะครับ มีทั้งชายหญิง นี่ครับปนๆกันไปนะครับ มีทั้งหูคีบสวมรวมกัน100คู่ 2,900 บาท บางคู่ก็ส่งอยู่คู่ละ40กว่าบาท50ก็ยังมีนะครับนี่ก็จะปนๆกันไปหลายแบบนะ นี่ครับ แล้วแต่นี่ครับเป็นงานยกกระสอบนะครับ โอ้อันนี้สวย สวยยิ่งกว่านางฟ้าอีกครับ ชุดนี้ตัวนี้ครับ งานนี้สวยครับถ้าไม่ซื้อ ก็อดนะครับ เพราะว่ามีประมาณ 2,000 คู่ ชุดนี้ 2,000 คู่นะครับ ดู มีแต่สวยๆทั้งนั้นนะครับ100คู่ 2,900 บาทนะครับ ถ้าชุดนี้ไม่ซื้อก็ไม่รู้จะว่ายังไงครับเพราะสวยที่สุดตั้งแต่ทำมานะครับ ชุดนี้ครับ นี่ครับผมว่าอันนี้เป็นแบบหนานุ่มมากครับนี่ มีประมาณ 2,000 คู่นะครับ ชุดนี้ครับ 2,000 คู่ 100 คู่ 2,900 บาทนะครับ ของเรารับรองคุณภาพเยี่ยมครับ เอาไปขายคู่ละ59คู่ละ50 2คู่100อย่างนี้สบายเลยครับ นะครับ ชุดนี้สวยที่สุดในโลกที่ขายมานะครับ